ใครอยากซื้อก็พร้อมขาย โดรน เอ ไอ สัญชาติไทย ฮอรัส บินตรวจอัตโนมัติบน ห้าจี ไซเบอร์วิเคน โครงการพัฒนาโดรนอัตโนมัติ เอ ไอ บนโครงข่าย ห้าจี กำลังอยู่ระหว่างการประสานกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เพื่อนำไปสู่การฝึกหรือเทรนข้อมูลที่แข็งแรง และในอนาคตอาจนำไปสู่การสร้างเครื่องบิน ถ้าใครอยากซื้อก็พร้อมขายให้ทันที สำหรับนวัตกรรมใหม่ ฮอรัส ระบบโดรนอัตโนมัติ พลัง เอ ไอ หรือ เอ ไอ Autonomous Drone System บนโครงข่าย ห้าจี เจ้าเหยี่ยวอากาศยานไร้คนขับ สำหรับนำมาใช้ในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นผลงานของคนไทยชิ้นนี้ ถูกยกย่องว่าจะมี Impact ช่วยให้โครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เป็น Smart City เต็มตัว เพราะสามารถรับบทตรวจตราอะไรก็ได้ตามมอบหมาย ตัวอย่างเช่นการเป็นรปภที่จะดูแลความรักษาความปลอดภัยแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเป็นตัวช่วยตำรวจจราจรเพื่อเฝ้าระวังภัยช่วงเทศกาลวันหยุด หรือการเป็นผู้ตรวจงานที่ติดตามได้ว่าโครงการการก่อสร้างนั้นคืบหน้าไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละวัน ในของการพร้อมวางจำหน่าย ฮอรัส คือการเป็นหลักไมล์สำคัญของการดึงศักยภาพปัญญาประดิษฐ์ในนวัตกรรมโดรน เอ ไอ อัตโนมัติบน ห้าจี ผลจากการร่วมแรงของ สาม ส่วนผสมหลักในการพัฒนาที่ทำให้ เอ ไอ Autonomous Drone System บนโครงข่ายอัจฉริยะ ห้าจี พร้อมทำตลาดเชิงพาณิชย์ครั้งแรกในประเทศ ส่วนแรกของโปรเจกต์นี้คือ เอ ไอ เอส ผู้ติดตั้งเสา ห้าจี และทำ Network Slicing ช่วยเพิ่มความเร็วในการรับส่งข้อมูลลดความหน่วงในการสั่งการควบคุมโดรน รองรับการควบคุมระยะไกลที่เสถียรมากกว่าสัญญาณวิทยุและ Wi-Fi ส่วนที่สองก็คือ เอ อาร์ วี หรือบริษัท เอ ไอ and Robotics Venture จำกัด หนึ่งในเครือของปตท.สผ.ที่เน้นการสร้างเทคโนโลยีขั้นสูง และขยายผลไปใช้ธุรกิจต่างๆ เช่นอากาศยาน ภาคพื้นดิน หรือแม้กระทั่งใต้ทะเล ส่วนที่สามก็คือการใช้พื้นที่วังจันทร์วัลเล่ ฐานที่ตั้งสำคัญของกลุ่มปตท.ในเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ไอ ที่ได้รับการผ่อนผัน ผ่อนปรนทางกฎหมายจนเอื้อต่อการทดสอบระหว่างพัฒนาต่างจากพื้นที่กรุงเทพ ซึ่งต้องทำเรื่องขออนุญาตทุกครั้งที่ปล่อยโดรนขึ้นบิน สำหรับโดรนเหยี่ยวอัจฉริยะนี้ถูกพัฒนาให้บินได้นานจากเดิมที่ทำได้ สอง นาที มาเป็นครึ่งชั่วโมงต่อเนื่อง ความเก่งของโดรน เอ ไอ นี้คือซอฟต์แวร์ที่สามารถจำกัดพื้นที่ห้ามเข้าได้อัตโนมัติ สามารถตั้งค่าให้ตรงตามกฎระเบียบการบิน รวมถึงสร้างแผนการบินด้วยตัวเองขณะบินสูงจากพื้น ห้าสิบ เมตร บินได้ไกลกว่า หก กิโลเมตร ที่ทำได้บนคลื่นวิทยุทั่วไป ซึ่งจากการตั้งค่าให้ตรวจจับรถในพื้นที่ที่กำหนด ระบบจะสามารถแสดงหน้าต่าง ป๊อปอัพ แจ้งเตือนแบบชัดเจนในแพลตฟอร์ม ปตท เอ ไอ เอส เอ อาร์ วี ปลดล็อกโดรน เอ ไอ นายสุรชัย เหล่าพูนสุข ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ทำหน้าที่ผู้อำนวยการโครงการนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจ ภาคตะวันออก บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กล่าวถึงการพัฒนานวัตกรรมภายในพื้นที่ วังจันทร์วัลเล่ เพื่อการพัฒนาธุรกิจ New S Curve ของประเทศไทย ว่านอกจากเทคโนโลยีด้านสุขภาพและอาหาร ที่จะเป็นพื้นที่ขยายตัวสูงทางเศรษฐกิจในอนาคต ยังมีเทคโนโลยีทางด้านการบินที่ยังพัฒนาได้ค่อนข้างยากในไทย วังจันทร์วัลเล่จึงเป็นพื้นที่ที่มุ่งทำแซนด์บ็อกซ์หรือพื้นที่สาธิตเทคโนโลยีหลายโครงการที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน โดยเฉพาะโครงการพัฒนาโดรนอัตโนมัติ เอ ไอ บนโครงข่าย ห้าจี ที่กำลังอยู่ระหว่าง การประสานกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เพื่อนำไปสู่การฝึกหรือ train ข้อมูลที่แข็งแรง และในอนาคตอาจนำไปสู่การสร้างเครื่องบิน ทั้งหมดนี้ต้องการโครงโครงสร้างของข้อมูลดิจิทัล เอ ไอ เอส เป็นผู้กล้าที่มารวมร่วมกับเรา และแซนด์บ็อกซ์ที่เราทำ สุรชัยกล่าวโครงการนี้ไม่สร้างแพทย์ ไม่สร้างวิศวะ แต่สร้างนักวิทยาศาสตร์ วังจันทร์วัลเล่คือเมืองในป่าแต่ทันสมัยที่สุด เป็นเมืองทดลองที่เน้นการทดทดสอบ ทดลองโดยที่ ห้าจี จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานของการพัฒนานวัตกรรมทั้งหมดที่นี่ ห้าจี ที่ถูกติดตั้งในวังจันทร์วัลเล่นั้นเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ เอ ไอ เอส ที่จะนำเอาเทคโนโลยีระดับโลกมาผลักดันประเทศไทย ประเด็นนี้ธนพงศ์ อิทธิสกุลชัย หัวหน้าคณะผู้บริหารกลุ่มลูกค้าองค์กร เอ ไอ เอส กล่าวถึงบทบาทความร่วมมือของ เอ ไอ เอส และปตท.บนโครงการนวัตกรรม ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก วังจันทร์วัลเล่ อี อี ซี ไอ ว่า ห้าจี เป็นตัวเชื่อมทุกสิ่งในการสร้างนวัตกรรมทุกอย่าง ซึ่งไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโลกในเรื่องของการรับส่งข้อมูลที่เร็วขึ้น แต่ยังช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจในตลาดองค์กรไทย ดังนั้นการลงทุนของ เอ ไอ เอส จึงให้ความสำคัญกับโครงการ อี อี ซี เป็นพิเศษ นำไปสู่การลงทุนที่ วังจันทร์วัลเล่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ซึ่งมากกว่าสัดส่วนการลงทุน ทั้งประเทศที่ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โครงการพัฒนาโดรนเริ่มมาตั้งแต่ สอง ปีที่แล้ว แต่เทคโนโลยีในตอนนั้นทดลองเพียงว่าทำอะไรได้บ้าง ขณะนั้นโดรนยังไม่ support ห้าจี วันนี้จึงมีความน่าตื่นเต้นว่าการพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ธนพงศ์ระบุ ห้าจี สามารถนำไปสู่การพัฒนาหลายโซลูชัน เช่นระบบวิเคราะห์วิดีโอ การพยากรณ์ หรือระบบสั่งการแบบเรียลไทม์ โดยไม่หน่วง ปลดข้อจำกัดเรื่องความหน่วงที่ทำให้ผู้ใช้อุปกรณ์ วี อาร์ ยุคเก่าคลื่นไส้เวียนหัว ธนพงศ์ย้ำว่า โครงการพัฒนาโดรน เอ ไอ บน ห้าจี เป็นหนึ่งในหลายโปรเจกต์ที่ เอ ไอ เอส ทำอยู่ โดยสามารถตอกย้ำ สาม ความเชื่อของ เอ ไอ เอส นั่นคือ โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล การร่วมมือข้ามอุตสาหกรรม และการร่วมมือทางทรัพยากร จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ดังนั้นการร่วมมือกับพันธมิตร เพื่อเปิดตัวโดรน เอ ไอ ตัวแรกที่ฉลาดขึ้น จากการใช้ ห้าจี ผสมกับความรู้ของปตท.จึงถูกมองเป็นจุดเริ่มต้น ในการปรับใช้โดรนกับหลายโซลูชัน ทั้งเรื่องการขนของการเดินทาง การถ่ายวิดีโอและการวิเคราะห์ โดยจะใช้ ห้าจี เป็นตัวเชื่อมข้อมูลแบบเรียลไทม์ เพื่อให้สั่งการได้เชื่อว่าจะนำไปสู่การร่วมมือเป็นโซลูชันอื่นอีกมาก วสิทธิ์ วัฒนศัพท์ หัวหน้าหน่วยธุรกิจงานปฏิบัติการ และสนับสนุนด้านเทคนิคทั่วประเทศ เอ ไอ เอส กล่าวว่า ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ที่ทำงานบนเน็ตเวิร์กอัตโนมัติของ เอ ไอ เอส ซึ่งมีการเอา เอ ไอ มาใช้บริหารจัดการเครือข่าย ร่วมกับมนุษย์เพื่อยกระดับประสบการณ์ลูกค้าและเพิ่มประสิทธิภาพ จุดนี้ เอ ไอ เอส พยายามตั้งเป้าให้ตัวเองเป็นเน็ตเวิร์กอัตโนมัติระดับ สาม ให้ได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะขยับเป็นเป็นระดับ สี่ ที่ทำงานที่งานดูแลเครือข่ายจะพึ่งพาพนักงานมนุษย์น้อยลงในปี สองพันยี่สิบห้า ขณะเดียวกันโปรเจกต์โดรนยังพัฒนาบนกฎเหล็กว่าผู้ขับโดรนจะต้องเห็นภาพ Line of Sight หรือแนวสายตาที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น ซึ่งการถ่ายทอดภาพแนวสายตาในโดรนไร้คนขับนั้นเป็นข้อจำกัดของเทคโนโลยีมาตลอด ซึ่งในช่วงก่อนโควิด สิบเก้า นักพัฒนาจะต้องนำระบบ ซี พี อี ติดตั้งไปกับโดรน จนขยับมาเริ่มติดโทรศัพท์มือถือไปกับโดรน และปัจจุบันนี้มีการมีอุปกรณ์ที่ฝังด้านในโดรน ทำให้ใส่ใส่ซิมและสามารถใช้งานได้เลย จากเดิมทำไม่ได้เลยถ้าใช้ cellular โดรน แต่ที่นี่เป็น sandbox วสิทธิ์เล่า การส่งต่อภาพจำเป็นต้องใช้เครือข่ายแบนด์วิดท์สูง เป็นเหตุผลของการใช้ ห้าจี จะตอบโจทย์การที่ที่โดรนบินไป โดยที่เราไม่เห็น Line of Sight เราจะตื่นเต้นว่าโดรนไปไหน แต่ถ้าทำได้ งานตรวจท่อก๊าซ ตรวจสายไฟฟ้า ตรวจรับถนนจะทำได้ วันนี้ เอ ไอ เอส ทำงานกับ เอ อาร์ วี เพื่อให้โดรน ห้าจี เกิด ซึ่งการใช้งานจริงก็จะเกิดจากที่ก่อนนี้ทำงานไม่ได้ในไทย ธนาสรานเวชพันธ์ ผู้จัดการทั่วไปบริษัท เอ ไอ and Robotics Venture จำกัด หรือ เอ อาร์ วี กล่าวว่า Horus เป็นอีกโซลูชันที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากพันธกิจของบริษัทในด้านการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจหนึ่งในสาม ส่วนประกอบหลักของโดรน Horus คือกรอบบรรจุโดรนที่มีน้ำหนักกว่า สี่ร้อย กิโลกรัม ที่เป็นตัวปล่อยจอด และสถานีชาร์จโดยเป็นฮับสำหรับอัปโหลด ดาวน์โหลดข้อมูลระหว่างโดรนและซอฟต์แวร์ ส่วนที่สองก็คือฮาร์ดแวร์ที่ประกอบด้วยทั้งอุปกรณ์เพื่อการบินและส่วนเสริม เช่นกล้อง รวมถึงอุปกรณ์อื่นที่จะเพิ่มฟังก์ชันการทำงานได้หลากหลายมากขึ้น น้ำหนักรวมขณะทดสอบราว สอง กิโลกรัม และส่วนที่สามก็คือซอฟต์แวร์ที่จัดการการบินระหว่างโดรนหลายลำ และวิเคราะห์ข้อมูลที่เก็บมาได้โดย เอ ไอ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานบน ห้าจี ที่เสถียรปลอดภัย และเร็ว ลดข้อจำกัดที่ทำไม่ได้บนคลื่นวิทยุ เราพร้อมที่จะเป็นฮับของเทคโนโลยี ความพร้อมทั้งเครือข่ายสัญญาณ มีการผ่อนคลายกฎระเบียบให้ทดลองง่ายขึ้น และมีการให้สิทธิประโยชน์เรื่องภาษีเอื้อต่อธุรกิจ ธนากล่าว ตอนนี้โดรนอัตโนมัติพัฒนาเสร็จแล้ว เอาไปใช้แล้วหลายส่วน ส่วนแรกก็คือการติดตามผลความคืบหน้างานก่อสร้าง เรามีระบบเรียนรู้ด้วยเครื่อง เอ็ม แอล ที่วิเคราะห์ภาพถ่ายที่เก็บได้จากการบินโดรนว่ามีความคืบหน้าไปเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังมีการทำโซลูชันสำรวจการจราจร เป็นการแสดงศักยภาพทุกพันธมิตรในโครงการนี้ ว่ามีการขยายผลในวงกว้าง เป็นการสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ในไทยต่อไปในอนาคต ธนาย้ำว่าโดรน เอ ไอ บนบน ห้าจี เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ เอ อาร์ วี พัฒนาขึ้นมาโดยบุกเบิกเป็นเจ้าแรกในภูมิภาคเอเชีย จากยุคแรกที่พัฒนาขึ้นเองสำหรับใช้ในการปฏิบัติการของปตท.สผ.วันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตผลของการเข้ามาใช้วังจันทร์วัลเล่อย่างฮอรัสนั้นได้รับข้อดีจากความได้เปรียบหลายด้าน ทั้งมีระบบนิเวศที่ครบ มีหน่วยงานการศึกษา การผ่อนปรนกฎหมายที่ทำให้ทดสอบง่าย และด้านภาษีที่ทำให้เกิดการพัฒนาธุรกิจ ถ้ากฎหมายรองรับก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย ฮอรัสอยู่ในขั้นพร้อมใช้งานเชิงพาณิชย์ งบจัดซื้อโดรนยังต้องดูก่อน ว่าจะใช้ในลักษณะรูปไหน รูปแบบการจ่ายทำได้หลายแบบ ทั้งการซื้อเลยหรือการเช่าใช้ ยังอยู่ในช่วงหาข้อมูล ตอนนี้เรามุ่งในการปรับใช้มากกว่าสร้างรายได้ แผน Go to Market ยังไม่แน่ว่าถ้าเคสนี้สำเร็จ ทำให้ผู้คนรับรู้ได้มากก็ไปต่อได้ สำหรับแผนการทำตลาดนอกประเทศไทย ธนามองว่าเน้นที่การใช้งานในประเทศก่อนในช่วงแรก โดยปัจจุบัน เอ อาร์ วี เป็นบริษัทที่รับรู้รายได้จากการเป็น Venture Builder รวมถึงการ support เทคโนโลยีที่มีในมือ ในกรณีของโดรน เอ อาร์ วี ประกาศพร้อมขายเต็มตัว นั้นบริษัทยังไม่ได้กำหนดกำลังการผลิตที่ชัดเจน กำลังการผลิตยังไม่ได้ดูเพราะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้กังวล ที่เราเน้นคือการใช้เราพยายามสื่อสารกับนิคมอุตสาหกรรม และพื้นที่ที่ผู้คนไม่สะดวกในการเข้าถึง เข้าไปทำงานรวมถึงองค์กรที่ต้องการทุ่นแรงคน ซึ่งการจราจรก็เป็นอีก use case เช่นกัน กับการตรวจสอบความคืบหน้าการก่อก่อสร้างอาคารถือเป็นเทรนด์การใช้โดรน เอ ไอ จะต่างที่ที่การใช้งาน โดยจะเหมือนกันที่การเข้าลำบากและออกลำบาก ที่สุดแล้วธนายังอุบเงียบเกี่ยวกับโรดแมปการพัฒนาโดรน เอ ไอ บน ห้าจี โดยทิ้งท้ายเพียงว่าเทคโนโลยีนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนายังไม่สามารถให้ข้อมูลได้ แต่จะอยู่ในขอบเขตให้โดรนดำเนินการบินได้ด้วยตัวเอง เช่นกรณีที่แบตหมด เครื่องจะต้องบินกลับมาฐานที่มาที่ฐานเอง และสามารถสื่อสารข้อมูลระหว่างโดรนและศูนย์ที่ต้องรู้ตำแหน่งโดรนและหลบหลีกการชนได้เอง จากการสอบถามที่นักพัฒนาพบว่าแนวทางการพัฒนาโดรน เอ ไอ ที่พร้อมขายในไทยก็คือการเพิ่มระยะเวลาให้สามารถบินได้นานขึ้น บนพื้นที่กล่องเล็กลงและเพิ่มความยืดหยุ่นให้สามารถติดอุปกรณ์ได้หลากหลาย ขณะนี้ทีมกำลังอยู่ในการพัฒนาโดรนขนส่งที่จะเปิดโอกาสให้โดรนทำหน้าที่เหมือนรถกระบะ ที่เมื่อติดตั้งถังน้ำจะเป็นรถดับเพลิงหรือติดตั้งอุปกรณ์การแพทย์จะเป็นรถรถพยาบาล จุดนี้องค์กรก็ต้องการใช้งานจะต้องไปหาสิ่งที่อยากได้เพื่อให้ระบบ เอ ไอ ที่ทำงานบนออนไลน์สามารถนำข้อมูลที่ได้จากการบินตรวจอัตโนมัติบน ห้าจี ไปปรับปรุง และมาเสิร์ฟบนแคชบอร์ดได้ที่สุด ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ Online เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม.